วัดใหญ่อินทารามนามขนาน วัดโบราณนานแท้ แน่หนักหนา ประเพณีสืบเนื่องเรื่องมีมา ชาวประชาชนรู้อยู่ระบือ หานวิ่งควายมาวัวแต่งตัวคำ มีประจำตำหลัก หลักนับถือ ข้างขึ้นสิบ สี่คำคนลำลือ เดือนสิบเอ็ด ละวะลือ ฮือมากมาย
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่วัดใหญ่อินทาราม เป็นวัดที่ก่อตั้งมาตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยสมเด็จพระนครินทราธิราช หรือพระนครอินทร์ มีอายุมากว่า หกร้อย ปี ซึ่ง เป็นหนึ่งในสี่วัดเก่าแก่ของจังหวัดชลบุรี โดยสร้างตั้งแต่สมัยอยุธยายังเป็นราชธานี และยังคงเป็นวัดเดียวที่เป็นศูนย์รวมจิตใจให้แก่ชาวชลบุรี เนื่องจากอีกสามวัดได้แก่วัดมุทารัย วัดสมรโกฏวัดและวัดสวนตาล ปัจจุบันได้กลายเป็นวัดร้างไปแล้ว แต่ยังคงมีหลักฐาน และร่องรอยความเป็นวัดแห่งกรุงเก่าไว้ค่ะ
ทันทีที่ก้าวเท้าเข้ามาในบริเวณอาณาเขตของวัด ผ่านประตูหน้าวัดที่มีป้ายชื่อติดอย่างใหญ่โตว่า วัดใหญ่อินทาราม หรือพระอารามหลวง ถัดจากประตูทางเข้าจะเป็นพื้นที่ลานจอดรถ แต่เมื่อมองไปทางซ้ายมือจะเห็นพุทธสมาคม และเลยไปอีกหน่อยจะเห็นเสมาธรรมจักรที่ตั้งเด่นเป็นสง่า แล้วเมื่อหันกลับมาจะเจอพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ
บางคนอาจสงสัยว่าทำไมพระราชานุสาวรีย์ถึงตั้งอยู่ที่นี่กัน เพราะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ตอนที่ท่านยังเป็นพระยาวชิรปราการ ท่านได้ตั้งทัพไพร่พล ณ ต้นหว้าใหญ่วัดอินทารามแห่งนี้ ในสมัยนั้นชาวบ้านจะเรียกวัดแห่งนี้ว่าวัดหลวง เพื่อมาปราบนายทองอยู่ลกเล็กที่ตั้งตนเป็นใหญ่ในเมืองชล
เมื่อเดินเข้ามาในวัดหลวงประมาณ สองร้อย เมตร ทางด้านซ้ายจะเป็นศาลามหาราชที่ประดิษฐานของหลวงพ่อสนใจนึก พระพุทธรูปองค์กายสีขาวดั้งเดิมของหินอ่อน และที่ประดิษฐานอยู่ข้างกันก็จะเป็นหลวงพ่อเฉย พระพุทธปฏิมาทรงเครื่องสมัยอยุธยา
แต่เดิมหลวงพ่อท่านไม่ได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดใดแห่งนี้ ท่านประดิษฐานประจำอยู่ที่วัดสมรโก แต่พอวัดใดเป็นวัดร้างไป ท่านก็ยังคงประดิษฐานอยู่ณที่แห่งนี้ แม้วิหารจะชำรุดทรุดโทรมมากเพียงใด ท่าน เผชิญทั้งลมฝนพายุ ท่านไม่ปริประบ่นเลยสักคำ ชาวบ้านต่างกันเรียกท่านว่าหลวงพ่อเฉย และหากสังเกตดีๆ บริเวณด้านหลังของศาลามหาราชมีสระน้ำอยู่ หรือที่เรียกว่าสระหอไตร โดยบริเวณโดยรอบมีเต่ามากมายอาศัยอยู่ แต่ปัจจุบัน หอไตรเก่าทรุดโทรมมาก ทางวัดจึงรื้อออกไป
พ่อหมอสุขเทวดาปูชนียบุคคล ที่ชาวชลบุรีและใกล้เคียงให้ความเคารพยิ่ง พ่อหมอสุขเทวดาเป็นแพทย์แผนโบราณ รักษาโรค เช่น ฝีในท้อง โรคฝีเม็ดเล็ก และโรคอื่น ท่านรักษาโรคอย่างได้ผลยิ่ง ท่านไม่คิดค่ารักษาและไม่เรียกร้องค่าตอบแทนใด จึงเป็นที่รักและศรัทธาของชาวชลบุรีและใกล้เคียง ชาวบ้านต่างขนานนามท่านว่าพ่อหมอสุขเทวดา ชื่อเสียงของท่านเป็นที่เลื่องลือ ถึงกับได้ความไว้วางพระทัยให้ถวายการตรวจรักษาพระอาการพระประชวรของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระบรมราชเทวีในรัชกาลที่ห้า
จุดนี้คืออุโบสถที่มีความเก่าแก่ สังเกตได้จากลักษณะของอุโบสถที่มีฐานแอ่นโค้งเหมือนเรือสำเภา บ่งบอกได้ว่าอุโบสถแห่งนี้สร้างขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยา ภาพจิตรกรรมทั้งหมดภายในโบสถ์ เขียนขึ้นในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ซึ่งจะสอดแทรกชีวิตความเป็นอยู่ของชาวบ้านในยุคสมัยนั้นเข้าไปด้วย
อุโบสถแห่งนี้ รวมภาพเรื่องราวสมัยก่อน ที่เขียนเป็นเรื่องราวประวัติศาสตร์ ในสมัยนั้นไม่มีเทคโนโลยีทันสมัยเหมือนปัจจุบัน ภาพแต่ละภาพล้วนเป็นภาพสีฝุ่น ซึ่งจะเปิดให้รับชมในช่วงเทศกาลเท่านั้น
ก่อนกลับยังมีศาลาเก้าวัดเพื่อสักการะพระแก้วมรกต และถ้ามองไปทางด้านขวามือนะคะ จะมีทางเดินที่ประดิษฐานของพระพุทธบาทจำลอง จะเปิดให้สักการะเฉพาะในวันที่มีเทศกาลเท่านั้น และด้านในจะมีรอยภาพมีภาพจิตรกรรม เป็นภาพจิตรกรรมของในสมัยรัชกาลที่เก้าค่ะ ก็จะเป็นการกอบกู้อิสรภาพและการตั้งทัพฐานใหญ่ของวัดใหญ่อินทารามของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และจะมีวิถีชีวิตของชาวเมืองชลบุรี ประเพณี วิ่งควาย แล้วก็จะมีการบรรยายภาพประติมากรรมข้างในค่ะ
แห่งนี้มีประวัติศาสตร์มากมาย เป็นวัดที่เก่าแก่อยู่คู่กับชาวชลบุรีมาอย่างยาวนาน จึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านได้มาสักการะ และศึกษา ประวัติศาสตร์ที่วัดแห่งนี้ และรักษาให้คงอยู่กับ ชาวชลบุรีสืบต่อไป สวัสดีครับ
วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
บีบหลังมือ แนบกระซิบเบาๆไม่ได้นอนจนเช้าฉันคิดว่าเธอควรผ่อนคลาย หยุดฟังก่อน อาจจะเดาไม่ได้ มันเป็นเซอร์ไพรส์ที่ฉันตั้งใจให้เธอ อยากจะชวนเดินทางใต้ท้องทะเลไกล อยู่ใกล้ๆเกาะ นั่นไง ปะการังสีสันสดใสจนลืมเรื่องราวต่างๆและทำให้รักทะเลเวลามีเธอด้วยสวยสักเกินกว่า บรรยายได้แล้วเธอคนดีจะรู้ว่ายังมี สิ่งที่มากกว่าคำว่าต้องการปะปะดาดา ปะปะปะดาดาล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 า ฉันจะพาเธอไป ช่วยดูให้ดำดิ่งลึกๆลงไป